สวัสดีครับพี่น้องยามมื้อแลงครับผม ว่าสิใส่ red dot ดีหรือว่าใส่เลเซอร์ดีครับพี่น้อง ว่าสิไปหาจอบเบิ่งนกยามมื้อคืนพี่น้องเอ้ยนี่ครับ เลเซอร์ครับร้อยกว่าบาทครับผมหกร้อยหกร้อยหกร้อยยี่สิบสองบาทครับพี่น้องนี่ นี่ เลเซอร์ <laughs> นี่ครับผม ซื้อมา หกร้อยกว่าบาทครับผมตัวนี้ <coughs> เป็นปีแล้วพี่น้องถ่านยังบ่เบิดเดียวครับผม นี่ครับ ใส่จาก Lazada มาครับผม ใส่ร่าง นี่ได้เลยครับผมนี่พี่น้องใส่ตัวนี้ได้เลยครับผมป๊าบครับนี่พี่น้อง ใส่เลเซอร์ครับผมปาสีใส่ครับ แล้วก็ถอดกล่องตัวนี้ออกครับพี่น้อง มันหนักครับผมคันบ่ถอดออกมันหนักครับพี่น้องคอยที่ถอดออกครับผม นี่ครับ หรือว่าสิใส่ red dot ครับผม red dot ต้องใส่จับล่างบนครับผม red dot ของ บุตเนียวครับผมของบุตเนียวครับพี่น้อง นี่ บุตเนียว ใส่เลเซอร์หน่อยสีคือกว่าครับพี่น้อง ผู้ใดเคยใส่ เลเซอร์ ยิงยามมื้อคืนก็ คอมเมนต์พูดคุยกันแน่ครับผม นี่ สิหมานสิแม่นบ่พี่น้องเคยใส่อยู่เทื่อนึงมันยิงบ่ถูกครับผม เดี๋ยวลองระยะไกลๆครับผมประมาณสิบห้าเมตรว่ายิงกบยิงเขียดครับพี่น้อง นี่ ลองดูครับผมเผื่อสิหมานครับ <laughs> ลมหนาวกำลังมาพี่น้องโอ้โห หนาวอยู่ สามสี่ มื้อครับผมพอสิไปหาเลาะยิงยามมื้อคืนให้พี่น้องได้เบิ่งแหน่ครับผมนี่ ดูครับสิหมานบ่หมานพี่น้องต้องรอรับชมครับผม เดี๋ยวสิเปลี่ยนแล้วก็ ยิงให้พี่น้องได้เบิ่งครับผมมื้ออื่นก่อนนะครับผมมื้อนี้ก็ดึกแล้วครับพี่น้องเลิกงานมาก็ ไปค้นหามาก็เอ้าไฟยังแจ่มอยู่ครับผมถ่านยังมีอยู่ครับพี่น้อง โอ้ ใส่ถ่านครับผม นี่ หกร้อยกว่าบาทครับผม รอรับชมครับผมว่าสิแม่นหรือบ่แม่นครับพี่น้องระยะไกลๆครับผมโอเคครับผม รอติดตามรับชมครับพี่น้องเอ้ย ตัวนี้เลยครับผมใน Lazada ครับพี่น้อง เดี๋ยว ดูครับ นี่ครับผมตัวนี้เลยครับผม นี่ครับ ประมาณนี้เลยครับผม ลองไปหา ส่องเบิ่งครับผม คันผู้ใดอยากได้ก็เดี๋ยวผมสิแปะลิงก์ ทางร้านไว้ให้ครับผม นี่ ที่สั่งมาครับผม กดตั้งท้ายนี่พี่น้อง นี่ครับผม นี่ปรับซ้ายขวาขึ้นลงครับผม นี่ นี่สองตัวแค่นั้นนะครับผมพี่น้อง โอเคครับผม เดี๋ยวสิติดเราสิยิงให้เบิ่งครับพี่น้องว่ามันแม่นส่ำใดครับผม มันเล็งง่ายบ่ง่ายครับพี่น้อง